สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ เราจะพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาเดินเที่ยวตลาด ผ้าไหมตลาดราชมงคลหรือตลาดกรีนมอลล์นะคะ มาชมผ้าไหมสีธรรมชาติ สีเคมีสวยๆนะคะ ในที่ตลาดราชมงคลนะคะ ตลาดราชมงคล อยู่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ หน้ามอราชมงคลเลย แล้วก็ข้างวัดโยธาประสิทธิ์นะคะ ก็จะจำหน่ายสินค้าการเกษตร และก็อาหาร เสื้อผ้าผ้าไหม แล้วก็หลายอย่างมากมายเลยนะคะ มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลย แต่วันนี้แอดมินจะพาไปเดินเที่ยวชมตลาดนัดผ้าไหมราชมงคลว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ผ้าไหม สุรินทร์ ก็จะมีเปิดอยู่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์วันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์อยู่ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์แล้วก็ตลาด วันอาทิตย์ ตลาดราชมงคลหรือตลาดกรีนมอลล์นะคะ ข้างวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ ดูผ้าไหมนะคะเพื่อนซีก็กำลังวางเรียงรายเต็มเลยนะคะ ก็มีทั้งผ้าไหมมีทั้งกระเป๋าสินค้าที่ทำจากผ้าไหมนะคะ แล้วก็ หลายอย่างเลยให้เราได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะคะ Let's go เพื่อนซีอันนี้ร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมลายอะไรนะ
บันไดสวรรค์
วันบันไดสวรรค์นะคะสวยๆจากร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ข้างในก็จะวางกระเป๋าเลยนะคะแรกๆแล้วก็ผ้าไหมที่ขาดไม่ได้นะคะ เมืองสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมเด่น หลายร้อยสีพันลายนะคะแอดมินก็เคยพาไปชมโรงงานที่เขาทอแล้วนะคะ แล้วก็ทอเสร็จแล้วมาเป็นผืนจะอยู่ประมาณนี้นะคะ มีทั้งสีเคมี สีธรรมชาติให้เลือกนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นร้านน้องโชกุนผ้าไหมนะคะ สวัสดีคุณโชกุนค่ะ ค่ะนะคะ วันนี้น้องโชกุนมา ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เนี่ย ผ้าไหมน้องโชกุนเขาจะขายในราคา ส่งปลีกส่งได้นะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ เนี่ย แล้วก็ร้านนี้นะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะเพื่อน เอฟ ซี เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเขากำลังเลือกน้องผ้าผ้าไหมนะคะ น้องโชกุนผ้าไหมลายอะไรคะลูกที่หนูจับอยู่คะ หน้าเกี้ยวเหรอคะโอ้อันนี้หน้าเกี้ยวสีสดนะคะสีเคมีสวยค่ะ น้องโชสวย ผืนเท่าไหร่คะนี่ อืม สวยนะคะฮะคุณโชว์ คุณเท่าไหร่คะ คุณ
อันนี้สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อยบาทนะคะนะคะเพื่อน ก็สนใจมาแวะได้เลยนะคะน้องโชกุนเขาก็จะวางขายที่ตลาด หน้าที่ว่าการอำเภอศาลากลางสุรินทร์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์และก็ตลาดราชมงคลนะคะของร้านโชกุนผ้าไหมสุรินทร์นะคะของน้องเขาเราก็รีวิว ร้านนี้หลายรอบนะคะก็ไปติดตามได้เลยเซตดูได้เลยนะคะผ้าไหมสวยๆนะคะอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่ก็จะมีสินค้าผ้าไหมก็มีกระเป๋านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ปีใหม่
อืม วันนี้มีลายอะไรสวยๆมั้งไหมคะ <laughs> สวยหมดนะคะเพื่อน
ค่ะ
อันนี้ที่จับอยู่ลายอะไรคะพี่
อันนี้
อ่า
อะไรโฮปร
โอ้ปะสวยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ผ้าไหมแต่ละเจ้านะคะเราเดินชมผ้าไหมไม่เบื่อเลยนะคะสิอันนี้กี่ตะกอคะนี่
อันนี้งานหกตะโก
หกตะกอ
งานงานสวาย
งานสวายนะคะ เดี๋ยวโฮนปอนี่ความพิเศษยังไงคะ
อะไรคะ
ความพิเศษของผ้าไหมโฮนปอ
อ๋อความพิเศษลายลายพวกนี้จะค่อนข้างทำยาก
ทำยากใช่ไหมคะ
รายละเอียดก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าทำไม่สวยก็คือไม่ได้เลย
อาจจะอยู่ที่ร้านเธอนี่แหละวันนี้เพราะว่าเห็นผ้าถูกใจอยู่สองผืนอันนี้ผ้าโฮนปอนะคะเพื่อนสี่ พี่ขอผ้าสีฟ้าผืนนั้นได้ไหม
ไหนอะ
โน่นสวยๆนะคะเพื่อน
อันนี้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละสวยมากเลยนั่นลายนั้นนะคะ อันนี้คือร้านผ้าไหมร้านใครคะ
เศษผ้าไหม
ฮะ
เศษผ้าไหมค่ะ
วิเศษผ้าไหมเออเราจำชื่อน้องเขาไม่ได้นะคะเราก็เราก็จะแกล้งถามว่าชื่อร้านอะไร
อันนี้ลายบันไดสวรรค์
ฮะ
นี่ลายบันได
โอ้โหนี่เพื่อนลายบันไดสวรรค์
สวย
ร้านวิเศษผ้าไหมนะคะ
อ่ะ
เราก็เคยรีวิวนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเราไม่ไปไหนแล้วเราจะอยู่ร้านนี่แหละอืม อันนี้ บันไดสวรรค์ สีเคมีหรือธรรมชาติจ๊ะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
เคมีค่ะ
สีเคมีนะคะ มีชายคุยหน้านางเนาะ กี่ตะกอคะนี่
งานหกตะโก
งานหกตะกอ คุณวิเศษกลางให้ดูได้ไหมคะ ชอบบันไดสวรรค์มากเลย ค่ะร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็จะขายที่ตลาด นัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะที่ว่าการอำเภอด้วยแล้วก็มาตลาดกรีนมอลล์นะคะตลาดราชมงคล นะคะขอดูได้ไหมคะสวยจังเลยค่ะ
ได้ อ้าวเดี๋ยวกางให้ดู
อ๋อเดี๋ยวกางให้ดูนะคะวันนี้ไม่มีเสียงเพลงรับรองเราได้คลิปเต็มๆนะเพื่อน <laughs> อันนี้คือผ้าไหมบันไดสวรรค์นะคะโอ้
อ้าว
เอ้าเห็นหน้านางทำไมมีสองคะมีสองชั้นเหรอ
หน้านางสองชั้น
หน้านางสองชั้นเพื่อน่โอ้โห
ใช สวยงาม
สวยงามจริงๆเลยนะคะนี่ ผ้าหกตะกอ ยกดอกเหรอ
ยกดอก
ยกดอกลูกพริกกุล
ไทยพริกไทย
พริกไทยยกดอกพริกไทย
อันนี้ยกดอกพริกไทย
โอ้หนามากเลยนะคะเพื่อน
หนาหนา
โอ้ ราคาเท่าไหร่
อันนี้สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อยบาทเพื่อนๆโอ้สวยมากเลยนะคะร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ เดี๋ยวสนใจก็ทักแอดมินได้นะคะเพื่อน เอฟ ซี นี่ลายบันไดสวรรค์นะคะความพิเศษ ผ้าไหมที่ไหนคะนี่
อันนี้เหรอคะอันนี้จากสีโข
ค่ะ สีขอรภูมินะคะ
ใช่
สวยหนามากเลยเป็นผ้า
งานงานสีขอภูมิ
หกตะกอ ทอยกดอกพิกุลนะคะนี่ลายพีนนะคะหน้านางสองชั้น
ใช่ค่ะหน้านางสองชั้น
โอ้ใช้ควีหน้านางสองชั้นด้วย
ในด้านใน
ผ้าความพิเศษก็คือนุ่งได้
สองด้าน
สองด้านเลยนะคะโอ้สวย
อยากนุ่งฝั่งนี้ก็ได้นุ่งด้านนี้ก็ได้
อ่ะ อืมสวยงามจริงๆนะคะเพื่อนคุณคุณลองนุ่งให้ดูไหมคะนี่ไม่ไม่คุณลองถือทับตัวคุณเฉยๆ
มามา
นี่นะคะจะให้ลูกค้าดูที่ร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเรา อืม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  อืมค่ะ
เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นโอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจับที่พี่จะจับลูกใส่ปกก่อน โอเค หนูถอยหลังไปอีกนิดนึง เออโอเคมันไม่เห็นหมดเงยหน้าขึ้นนิดนึงด้วยเห็นหน้าคุณด้วยเออสวยมากเลิศค่ะเลิศ <laughs> ค่ะนี่นะคะร้านพิ พิเศษ
เศษ
วิเศษผ้าไหมนะคะอำเภอ
อำเภอสีขอค่ะ
ศรีขอรภูมินะคะเพื่อนๆสี่ก็มาแวะได้นะคะน้องเขาจะขายอยู่ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ หน้าที่ว่าการอำเภอและก็ตลาด ราชมงคล นะคะมีหลายอย่างให้เลือกมากมายเลยโอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวพี่จะขึ้นปกอันนี้เด้อไม่ไปที่อื่นแล้วนะคะก็จะอยู่ที่นี่เพราะว่า สวยนะคะติดความสวยผ้าไหมไปไหนไม่ได้แล้วนะคะที่เราว่าผ้าวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะ โอ้สวยจริงๆนะคะเพื่อน <coughs> ชอบเลยนะคะ นี่คนสวยมาให้เห็นอีกแล้วนี่ จำกันได้ไหมคะสวัสดีปีใหม่นะคะ กี่ปีกี่ปีคุณก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เนี่ย แม่ค้าแจกลูกยอเป็นนะเพื่อน
สวยจริงเนาะ
สวยเขาสวยจริงๆนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ยอนะ
อ่าไม่ได้ยอเขาสวยจริงๆคุณอย่าเพิ่งเก็บเขาจะเอาขึ้นปกอยู่
ฮะ
เขาจะเอาขึ้นปกอยู่ผ้าผืนนี้เออเก็บทำไมเร็วเทเยอะ
เหรอ ขึ้นปก
นี่นะคะ
เอา
เออเดี๋ยวก่อนให้ถ่ายงานเสร็จก่อน <laughs> แม่ค้าจะเก็บผ้าแล้วเพื่อนๆอ่ะมามาเข้ามาเลยเข้ามานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะก็มาได้นะคะสนใจผ้าไหม ทักแอดมินได้เลยนะคะศูนย์ หก สอง หนึ่งแปดสามสี่หกแปดหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์และก็ปลอดภัยนะเพื่อน
เนี่ยตัวนี้ก็สวย
เรารับประกันคุณภาพได้นะคะ นี่ไหนเอาเอาอีกลายสิ
เนี่ยลายนี้ก็สวย
อ่ะเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนลายอะไรคะ อืม
อันนี้เหรอ
อืม
ลายอะไรวะลืมเลย
ลายโคมเหรอเฮ้ย มันเหมือนกับ
ลายลายอ่าล้อมเพชร
ลายล้อมเพชรนะคะเป็นสีพื้นๆนะคะเพื่อนใครชอบพื้นๆนะคะ
เพราะว่าเราล้อมเพชร
นี่ อ่าล้อมเพชรนะคะ
ดาวล้อมเพชรหรือเปล่า
ดาวล้อมเพชรเหรอ อืม
สวยนะเนี่ย
สวยค่ะสวยสวยอีกลายนะคะนี่สวยมากนะคะร้านวิเศษผ้าไหมอันนี้ผืนเท่าไหร่คะดาวล้อมเพชรผืนเท่าไหร่
อันนี้สามพันสอง
สามพันสองโอ้แพงกว่าอันนี้นิดนึง
เนื้อผ้ามันไม่เหมือน
เนื้อผ้าไม่เหมือนกันนะ คือผ้าไหมนะคะถูกแพงก็อยู่ที่การถักทอและก็ความละเอียดของผ้าไหมนะคะเพื่อน เนี่ยสวยงามจริงๆนะคะแวะมาได้นะคะร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะเราเคยทำร้านวิเศษอยู่ไม่รู้ว่าเบอร์เบอร์เราใส่ร้านอยู่นะคะแต่ว่า คงจะจำไม่ได้แล้วแหละเบอร์ อืมเดี๋ยวติดต่อแอดมินเลยศูนย์หกสองหนึ่งแปดสามสี่หกแปดหนึ่งนะคะศูนย์หกสองหนึ่งแปดสามสี่หกแปดหนึ่งสนใจผ้าไหมก็มาได้เลยนะคะ ตลาดนัดผ้าไหม
ทำยังไง
ราชมงคลนะคะ
เออ ย
ก็
ี
วันนี้ช่องตะวันรัศมี
ขอบคุณจ้า
LifeStyles ก็มารีวิวผ้าไหมนะคะเดินตลาดผ้าไหมราชมงคลแล้วก็รีวิวร้านผ้าไหมร้านวิเศษผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ
มีบันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะเพราะว่ามีแต่ผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุน ช่องของเรานะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อน เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ ช่างช่างฝีมือดี
นั่น
ช่างเขาฝีมือ
ออกดีเออเขาเรียกว่าอะไรนะออก